สวัสดีครับผมนายพงศกรเจียมจิตต์เกษมวันนี้มาอ่านเรื่องชิ้นที่สองครับ พจนานุกรมในสังคมวิทยาศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตสถานให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงของประชากรไว้ดังนี้จำนวนที่เพิ่ม หรือลดลงของประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเป็น ถ้าในการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะนับผลรวมของการย้ายถิ่นฐานเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตาม ธรรมชาติที่ต้องแยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะ เช่น เพศ อายุ การสมรสของคนที่รวมประชากร ทัชพล ทรง ทรงสุนทรวงศ์ ให้ความหมายการเปลี่ยนแปลงของประชากรจำนวน ที่เปลี่ยนไปของประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปสาเหตุมีสามประการคือการเกิดการตายการย้ายถิ่นฐาน องค์ประกอบประชากรส่งผลเปลี่ยนแปลงสามประการคือ หนึ่ง การเกิด การเจริญพันธุ์ สอง การตาย สาม การย้ายถิ่นฐาน การเกิด หรือการเจริญพันธุ์ การเกิด การเกิดเป็นกรรมวิธีของการคลอดออกมาจากครรภ์มารดาออกแบบเป็นสองประเภท หนึ่ง การเกิดมีชีพเป็นการคลอดจากครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่กำหนด ถ้าคลอดมาอยู่รอด เพียงหนึ่งวันถือว่ามีชีพ สอง การเกิดไร้ชีพเป็นการตายของการคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่การคลอด หลังจากสตรีตั้งครรภ์ห้าเดือนไป และแล้ว แล้วทารกนั้นตายหรือก่อน ขณะคลอดปกติ สตรีคนหรือความสามารถให้เกิด การกำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีบุตรได้ตลอดเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถการมีบุตร จำนวนการเกิดของบุคคล เรียกว่าการเจริญพันธุ์ การเจริญพันธุ์มาตราวัด หลายมาตรานิยมใช้ได้แก่ หนึ่ง อัตราการเกิด หรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ คือจำนวนการเกิดแต่ละปี ในกลางวันหนึ่งพันคนมีประโยชน์ ในการชี้ให้เห็นทารกของเจริญพันธุ์ สอง อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่ได้จากจำนวนเกิดหนึ่งปีต่อสตรีในเจริญพันธุ์ สาม อัตราการเกิดเจริญพันธุ์ตามอายุของสตรี คือจำนวนสตรีในแต่ละหมวดในวัน เจริญพันธุ์ในหนึ่งปี ต่อสตรีหนึ่งพัน ในหมวดอยู่เดียวปัจจัยมีการเจริญพันธุ์ หนึ่ง อายุแรกสมรส สอง ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน สาม ความพอใจในบุตรเป็นเป็นชาย สี่ ระดับค่าครองชีพและการค่าใช้จ่าย ห้า ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว หก ขนบธรรมเนียมและศาสนา เจ็ด ที่อยู่อาศัยในเมืองชนบท แปด ทัศนคติและการปฏิบัติ ตนในการคุมกำเนิด เก้า นโยบายของรัฐ สิบ การเข้าร่วมแรงงาน การ ประเภทของอาชีพสตรี การตาย การตายคือการสูญเสียอย่างถาวรหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายหลังเกิดการทำการให้ตาย ประชากรมีขนาดเล็กลง ทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงได้ตามองค์ประกอบและกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยอิทธิพลต่อภาวะการตาย หนึ่ง ภัยธรรมชาติ ขาดแคลนอาหาร สอง โรคระบาด สาม ภาวะเศรษฐกิจ สี่ ภาวะทางสังคม ห้า แพทย์สาธารณสุข หก การเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี เจ็ด อุบัติเหตุการคมนาคม แปด สงคราม การย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐาน เคลื่อนย้ายเป็นพื้นที่หรือการย้ายเชิงภูมิศาสตร์ ปัจจัยอิทธิพลต่อการย้ายถิ่นฐาน หนึ่ง ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน สอง ปัจจัยที่เป็นแรงดึง ปัจจัยใหญ่ๆที่เป็นได้ทั้งผลักและผลักดันและดึงดูด หนึ่ง ประชากร สอง เศรษฐกิจ สาม ประเพณีวัฒนธรรมสังคม สี่ การคมนาคม การสื่อสารสิ่งแวดล้อม ห้า อื่นๆ ปัจจัยที่มีผลักดันต่อการการเกิดการเกิดการย้ายถิ่นฐานออกสำหรับประเทศไทย หนึ่ง ปัจจัยเศรษฐกิจ สอง กดดันจากเพิ่มพลเมือง สาม ภาวะดินฟ้าอากาศขาดแคลน สี่ ที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ห้า ขนาดถือครองเล็กลง หก การสงวนป่าไม้ เจ็ด ความบกพร่องของตลาดตลาดการ แปด ไม่มีโรงอุตสาหกรรมในท้องถิ่นชนบท เก้า การคมนาคมไม่ดี สิบ ภัยโจร ปัจจัยที่ส่วนดึงจากการถิ่นเข้า การได้รับ